อืม อ่ะแล้วแล้วพี่น้องครับเสร็จสิ้นงานมานี่ นะครับหลังจากที่ ได้อ่านั่นไอ พิธีทางศาสนาเรียบร้อยนะครับก็พาพี่น้องมาเบิง ช่วงนั้นช่วงเพิ่นฌาปนกิจจันร้อยกะบ่ว่างได้ถ่ายก็เลยหัวแต่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับนี่ครับคือกองฟ้อนนะครับ โอ้ยบ่อยากให้เกิดดอกพี่น้องแต่ว่ามันกัดเฮ็ดจังไดล่ะนะเมื่อมันเกิดแล้วก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ นะครับ ก็ยังเป็น กองฟ้อนใส่พื้นคือเก่าพี่น้องเพราะว่าบ้านจันร้อยก็ จักย่ำไดล่ะสิได้อ่าเมม เพราะว่า ก็คือว่าล่ะพี่น้องจันร้อยก็ว่าอยากเฮ็ดผ้าป่าอยู่ได้เห็นพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาบอกมาหลายคนอยู่ว่าเฮ็ดผ้าป่า ในเด้อสิได้ซอยเพิ่นก็บอกมาอยู่นะครับ แต่ว่าก็มันก็จักสิได้เฮ็ดยามใดล่ะพี่น้องนะครับแต่ว่าก็อยากเฮ็ดอยู่ ครับถึงสถานการณ์ โรคไข้ไข้เจ็บเนี่ยนะครับกันมันเฮาเฮ็ดผ้าป่ามันก็จักสิจังใดล่ะพี่น้องนะครับ อันนี้ก็คือ พี่น้องบ้านจัดร้อยนี่ล่ะนะครับเพิ่นก็ได้ อ่าเป็นผู้ไหว้ชนลงไปนะครับก็เลยได้ ทำกัน ฌาปนกิจ อยู่วัดนะครับ ตอนเพิ่นเฮ็ดพิธีทางศาสนาจันร้อยกะบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่าก็ยากหลายๆทางก็เลย เอามาถ่ายตอนแล้วจังซี่ล่ะนะครับพี่น้องนี่คือ กองฟ้อนแบบบ้านเฮาแบบบ้านๆโบราณ นะครับ ซึ่งมันบ่มีเมมคือเพิ่นเนาะนะครับก็อยู่วัดนี่ล่ะพี่น้องนะครับ อ่ะคลิปก่อนหน้านี้ก็ ตุ่มโฮมกันพี่น้องเบิดบ้านนะครับคลิปนี้ก็ขออนุญาตให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนำกันแบบว่าจังไดล่ะเบิ่งแล้วก็ ให้ปลง <laughs> เป็นสัจธรรมของมนุษย์โลกเฮานะครับเบิ่งแล้วก็ปลงนำเด้อพี่น้องเด้อนะครับชีวิตไม่เที่ยงแท้นะครับสุดท้ายก็เหลือตั้งแต่ ขี้เถ้า นะครับสุดท้ายก็เหลือตั้งแต่ เถ้าธุลีนะครับนะเงินค้ำกำเกี่ยวหามาลำด้วยปานใดก็เอาไปบ่ได้สุดท้ายก็เหลือทรัพย์นี่ล่ะพี่น้องนะครับก็มีแต่ความดีความงาม นะครับที่จารึกไว้นะครับ เอา โอ้ห่อนหลายเข้าใกล้บ่ได้ห่อนแห้ง ห่อนแห้งพ่อใหญ่ห่อนแห้ง แล้วบ่แล้วเนาะมาได้เนาะ เออเอาเอาเอา เบิ่งแย่งกันไปละบ้านเฮา นี่ละ เออถ้าต้อมไฟเนาะมาได้เนาะ ครับนี่กับมีแต่ผู้เฒ่าบ้านเฮาเลยล่ะพี่น้องเบิ่งแย่งกัน นะครับถ้าต้อนกองฟืนกองไฟ นั่งเฝ้ากันเบิดมือเบิดค่ำพุ่นละมื้อนี้ เออ เบิดมือเบิดค่ำพุ่นละอยู่นำกันอยู่นี่ละจนฮอดยามมื้อคืนพุ่นละ เบิ่งแย่งกันไปนี่ละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาเฮากับบ้านน้อยเนาะหอยบ้านใหญ่เพิ่นเนาะคือว่าล่ะเนาะอ้ายเนาะ เอา กับผู้อยู่ก็สู้กันไปเนาะมันเป็นสัจธรรมมนุษย์ ครับผมเฮาก็
มาก็บ่เห็นหน้าเมีย
ครับอ้ายครับเบิ่งแย่งกันไปนั่นล่ะเอาแสดงความเสียใจนำแต่ว่าก็สู้ไปเด้ออ้ายเด้อ ผู้เฮาอยู่นะครับ อืมเฮ็ดจังไดมันเกิดกระทันหันหน่อยเนาะ เออ เอา กะกำลังแรงใจกันละพี่น้องนะพี่น้องบ้านเฮาก็ตุ่มร่วมกันอยู่ดอกเบิ่งแย่งกันไปในภายภาคหน้าคือเก่า นะครับ แต่ว่าผมว่าก็ให้พี่น้องเบิ่งคลิปนำนี่ล่ะเป็นเป็นเบิ่งแล้วเฮาก็ปลงชีวิตคนเรามันไม่เที่ยงแท้เนาะอ้ายเนาะ นะครับมื้อนี้ของเพิ่นมื้อหน้าสิเป็นของเฮาจังซี่แม่นบ่อ้ายเนาะ คันเฮา เบิ่งแล้วเฮาก็มีมีความปลงในใจเฮาจักมื้อใดสิเป็นของเฮานะครับ แต่ว่าบ้านเฮามันบ่มีเมมเนาะอ้ายเนาะมันก็เลยเป็นจังซี่เนาะคันมีเมมคือเพิ่นก็ใครอยู่ดอก คันมีเมมก็เขาเมมคือบ้านเพิ่นใครอยู่บางทีละหวดเหือดบ่นี่ก็ยังห้อยไว้นำสิ
คนดีๆคนก็ได้
ครับ ก็ยังว่าตอนผมขายกับข้าวเอื้อยเพิ่นก็ซื้อกับข้าวนำดีดีตัว แต่ว่า มันนั่น สมองขึ้นมือเดียวเนาะอ้ายเนาะ เส้นเลือดเนาะพวกเจ้าเอิ้นแม่นบ่เส้นเลือดสมองแตกอ๋อครับ เพิ่นว่าเป็นเส้นเลือดสมองแตกมันก็กระทันหันนั่นล่ะคือว่าล่ะพี่น้องเฮ็ดจังไดล่ะ อ้าวในเมื่อเกิดแล้วมันบ่มีไผอยากให้เกิดดอกพี่น้องเรื่องจังซี่ นะครับมนุษย์โลกเฮาบ่มีไผอยากให้เกิด ในเมื่อเกิดแล้วเฮาผู้เฮาอยู่เฮาก็ต้องสู้กันต่อไปได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็มีแต่กำลังแรงใจนี่ล่ะให้กันนะครับ แล้วก็เบิ่งแย่งกันเบื้องต้น สินะครับ มื้อแลงก็สิเฝ้ากันอยู่นี่ล่ะเนาะอ้ายเนาะ เฮาสู้ๆเฮาผู้อยู่เฮาสู้กันต่อไปเพราะว่าผู้ใดว่าเจ้าว่าข่อยสู้คือกัน เออ
เข้าบ้านกรุงเทพต้องมันลงรถอยู่แล้วก็
ครับ
ฟังว่าเป็นร้อยเหรอ
เอ่อ
ร่างก็ดีแล้วเนาะ
ครับไอ้
เจอแต่ว่า
อ่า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  นั่นล่ะจัง
คนดี
ครับ ก็เห็นเรื่อยแล้วนั่นล่ะตอนผมขายของขายหยังก็เห็นเราอยู่นั่นล่ะ ยังว่า เฮ้ยเฮ็ดจังไดล่ะมันกะทันหันหน่อยเนาะ ครับ
มาก็เห็นหน้าลูกกับเมียก็บ่เห็นบ่เห็นอยู่นะ
ครับ
มาก็ได้
มาฮอดก็บ่ทันได้เห็นหน้ากันซ้ำบ่ได้บ่ได้
มาเห็นอยู่นี่ตอนนี้ตอนนี้แหละ
ได้ได้เปิดได้เปิดล้างหน้าอยู่เนาะ โอ้ มาเห็นเดือสุดท้ายนั่นล่ะเนาะ นั่นล่ะไอ้สัจธรรมโลกมนุษย์เฮา นะก็กำลังใจนั่นล่ะสุขุสุคนพี่น้องน้องนุ่งลูกหลานบ้านเฮาก็กำลังแรงใจต่อไปผู้อยู่ก็สู้ชีวิตสู้งานต่อไปหน่อยเนาะ ครับ
แต่คิดฮอดที่เก่า
คิดฮอดคิดฮอดคิดถึงคือเก่านั่นล่ะครับเฮ็ดจังไดล่ะเนาะในเมื่อมันเกิดแล้วเนาะไอ้เนาะ
มันมีแต่เฮาเนาะ
ครับ เป็นกันสู่คน มนุษย์โลกเฮาเป็นสู่คนทรัพย์สิงสาราสัตว์นี่ล่ะฮอดยามคือกันซ้ำใบหมอกใบไม้นี่ล่ะยามเพิ่นแก่เพิ่นเหี่ยวเพิ่นก็หล่นใบจังซี่ล่ะ คนรุ่นใหม่ก็ขึ้นมาเรื่อย นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เบิ่งแล้วเฮาก็ปลง นะครับเบิ่งแล้วก็ให้ปลงจิตใจเฮาก็สิได้ผ่อนคลายนะครับแต่ว่าในใจก็ก็คือในอยู่น้อยเนาะ ในใจเฮาก็ยังคิดฮอดคิดถึงกันอยู่ดอกแต่ว่าเฮ็ดจังไดล่ะ ในเมื่อมันเกิดแล้วเฮาก็คอยผ่อนคลายไปหน่อยเนาะ ครับเป็นกำลังใจ คือเก่าคือเดิมละอ้ายมีหยังก็เอื้อนใส่เอื้อนซอยกันคือเก่าน้องนุ่งอยู่บ้านนี่ละ ครับอ้าย
เนี่ยก็คือเก่าอะแหละ
ครับอ้ายครับครับผม นี่ละเฝ้ากันอยู่ในตีกองแรงเลยนี่มื้อนี้ <laughs> เฮ้ยนี่ละพี่น้องเอ้ยบ้านเฮาก็มีแต่ตุ่มแต่ห่วมกัน นะครับมีหยังก็เบิ่งแย่งกันจังซี่ล่ะครับพี่น้อง เขาใกล้บ่ได้มันฮ้อนหลายกองฟืนกองฟ้อนเพิ่น นะครับ แต่ว่าก็คันมีเมมก็สิดีอย่างนะครับ นี่อ้ายซ้ายนะครับผู้เพิ่นเป็น คู่ชีวิตกันนะครับเพิ่นก็ ขึ้นมาแต่กรุงเทพเพิ่นก็มากับมาท่านตอนเอาลงพอดีนะครับก็เลยเว้า ปลอบใจเพิ่นให้กำลังใจเพิ่นทำนั่นแหละนะครับแม่นอยู่ดอกพี่น้องนะครับสัจธรรมเฮา
หลอดไฟพ่อก็ไปส่งแล้วตัวที่ลูกเอามาซอยนั่น
ครับครับ
ส่งเฮือนแล้ว
ครับ
ลูกไปส่งเบิดแล้ว
สัจธรรมบ้านเฮานั่นล่ะพี่น้องโลกมนุษย์นั่นล่ะนะครับก็ให้กำลังแรงใจกันไปนะครับผู้อยู่ก็สู้กันต่อไปคือว่าน่ะนะครับอ้ายเพิ่นก็ ทำเป็นอ้ายเป็นชายอยู่บ้านเฮานี่ล่ะนะครับ ผู้เอื้อย เอื้อยผู้เพิ่นเสียนี่ก็ ก็เคยเห็นเคยหูจักกันนำบ้านนี่ล่ะนะครับพี่น้อง ก็ซ้ำพี่น้องนั่นล่ะครับเพิ่นก็เป็นเอื้อยเป็นหยัง นะครับ อ้ายชายครับ ซ้ำอ้ายผู้นึงนะครับก็กำลังแรงใจสิ่งสำคัญในตอนนี้นะครับพี่น้อง เนาะ คนก็มาหลายเด้อพี่น้องไทบ้านไทซองเฮาก็มาหลายนะครับช่วง ช่วงตอนมา เฮ็ดพิธีทางศาสนานะครับ ก็มีคนบวชจูงบวชหยังธรรมดานี่ล่ะคือเก่านั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าอาจารย์ร้อยก็บ่ได้ มีเวลาถ่ายให้ นะครับก็เลยมาถ่ายตอนนี้ดีกว่านะครับตอนที่ อันกำลังขึ้นจังซี่ละนะครับเนาะ เพราะว่ามันก็จังสิบ่อันนี้แน่นะครับเอา เข้าใกล้บ่ได้พี่น้องฮ้อนหลายนะครับเอา เฮ้ย เบิ่งแล้วก็ปงเด้อพี่น้องเด้อบ้านเฮานะครับนี่ละสัจธรรม โลกมนุษย์เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับผู้อยู่ก็ผู้อยู่ก็สู้กันต่อไปผู้เป็นหนี้ก็ใส่หนี้ต่อไปพี่น้อง <laughs> นะครับ นี่ผู้เฒ่าเพิ่นก็นั่งโสเลกันอยู่นี่ละ
ตายไปแล้วก็วิทย์กรรมวิเวรไป
วิทย์กรรมวิทย์เวรไปผู้อยู่ก็ใส่หนี้ใส่กันอีกต่อไปซั่นตัว
ปลูกมันปุ๋ยกระแพงพี่น้อง
โอ้ยอย่าเว้าเรื่องปุ๋ยเด้อข่อยบ่ได้ปลูกมันน้ำหมู่เด้อ
ผู้ยังนี่อันผู้ยังนี่มีบาปมีกรรมอยู่นี่
แม่นนั่นแหละ ผู้ยังนี่มีบาปมีกรรมมันได้ใส่กรรมใส่เวรอยู่นี่
ผู้บ่ยังน่ะมันงักไข่เลย
เออ
ยอด
วิทย์วิทย์กรรมวิเวรแล้ว
ครับ ไปละไปดีละขึ้น สวรรค์สันฟ้าไปเพิ่นกัด วิทย์กรรมวิทย์เวรเพิ่นผู้อยู่นี่ล่ะนี่ล่ะผู้ใส่กรรมนั่งโคโมเคเมอยู่นี่ล่ะเนี่ย
ผู้ใช้กรรม
เออใส่กรรมตัวเฮ็ดจังไดเนี่ยนั่งโคโมเคเมอยู่เนี่ย <laughs> เออ
คันดุนนี่คันดุนนี่ขาด บ่บ่อย่าเฝ้าเอา
อืม
อย่าไป
เพิ่นหาต้อนฟืน เพราะว่าฟืนครับมันโยดลงมาเฮาก็ต้องต้อนเขานะครับพี่น้องนี่คือกองฟ้อน กองฟ้อนแบบโบราณ นะครับ เพิ่นก็สิต้อนเขาไป ต้อนจนเบิดสุอันพุ่นล่ะพี่น้องบัดนี้เฮาก็จัง ยามมื้อเช้ามานั่นไฟดับไฟหยังแล้วเพิ่นก็จังสิมาเก็บกระดูกนะครับคันสิเว้าตามแบบบ้านเฮาเนาะ นะครับเก็บดูกเอาไว้เข้าธาตุ นะครับอ้าว เฮ้อ ก็เสร็จสิ้นลงไปนะครับพี่น้อง มันมื้อวานนี่ก็เอากระติกน้ำแข็งลงมาให้เพิ่น นะครับก็สิได้ เบิ่งแย่งกันต่อไปตัว ติกน้ำแข็ง อ้าวแล้วก็จังสิเอาขึ้นเมื่อตัวนี้ นะครับหลอดฟืนหลอดไฟจันลอยก็มาห้อยให้เพิ่น นะครับ นะครับหลอดไฟหลอดหยังถ้าพอแล้วว่าเราเก็บให้แล้วว่าซั่น นะครับ ก็ มีหยังก็ซอยกันคือว่านั่นแหละพี่น้องบ้านเฮามันเป็นบ้านน้อยบ้านจะร้อยบ้านน้อยนะครับ ร้อยกว่าสังฆาเรือนบ่ถึงสองร้อยครับประมาณร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบนี่แหละนะครับ โอ้ยเนาะ บ่อยากให้เกิดก็เกิดนะครับพี่น้องบ่อยากพ้อก็ต้องพ้อนะครับหลีกเลี่ยงบ่ได้หลายเทื่อแล้วพี่น้องจารย์ลอยมาบ้านนี่ก็นี่ละจังซี่ละนะครับ มาเห็นจังซี่มันก็เอา ห่อเหี่ยวหัวใจอยู่ดอกแต่ว่าก็เฮ็ดจังไดล่ะมันเกิดขึ้นแล้วก็คือเว้ากับอ้ายแล้วนั่นล่ะนะครับสู้ต่อไปเด้อผู้อยู่เด้อกำลังแรงใจบ้านเฮา นะครับ อ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี้ก็แล้วกันนะครับผมเนาะเบิ่งเป็น อิหยังก็ละเบิ่งเป็นอุทาหรณ์บ่หรือเบิ่งเป็นอุอิหยังก็จะเอิ้นวิทยาทานเด้อพี่น้องเด้อแต่ที่แน่ๆก็คือเบิ่งแล้วก็ต้องปลงนำนั่นล่ะพี่น้องนะครับผมอ่ะสบายดีครับพี่น้องสวัสดีครับ